สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือสอง JK ค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะทุกๆคน คลิปนี้เป็น Honda City นะคะ แอร์เย็นเพลงเพราะนะคะ ภาษีปี 64 ค่ะ ราคา 49,000 บาทนะคะ สวยคุ้มค่านะคะ สียังเงาอยู่นะคะทุกคน เบาะคู่หน้าเป็นเบาะแต่งด้วยนะคะ เครื่อง D15B นะคะ P08 เครื่องใหม่นะคะ แจ้งลงเล่มแล้วเรียบร้อยค่ะ ใช้งานกันยาวๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหลนะคะ เลี้ยวสุดได้เลยนะคะ ไม่ดังนะคะ เบาะแต่งค่ะ เบาะคู่หน้าเป็นเบาะแต่งนะคะ ปลายท่อ GS นะคะ มีเล่มมีเอกสารชุดโอนครบนะคะ สามารถโอนได้ปกติเลยนะคะ ดูสิคะ เบาะคู่หน้าอย่างสวยเลยนะคะ เกียร์ออโต้ด้วยใช้งานได้อย่างสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะคะ กระจกคู่หน้าเป็นไฟฟ้านะคะ คู่หลังก็เป็นมือหมุนกันนะคะ สนใจไปทดลองขับรถได้ที่เพชรเกษม 112 นะคะ ราคา 49,000 บาทนะคะ สามารถที่จะลดได้นิดหน่อยนะคะ สนใจพร้อมจบรถได้นะคะ มาคุยกันก่อนที่หน้ารถเลยนะคะ มาทดลองขับรถก่อนนะคะ เบอร์โทรผู้ขายก็ใส่อยู่ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ท่านใดสนใจก็สามารถโทรสายตรงหาผู้ขายได้เลยนะคะ เพื่อความรวดเร็วเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ช่องรวมรถมือสอง JK ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ